บากามยิบหาย
ออกแนวทะลึ่งตั้งชื่อหนังรัก ห้ามขำ รักจังวะ เหม็นจังโว้ย
รักชิงจิงกระเบล
อันนี้
หรือว่านั่งสมาธิ
จากเรือ
เออนานจังเรา
กูนึกว่านั่งสมาธิ
พี่รักหนูจุดของพี่
บากามยิบหาย
ออกแนวทะลึ่ง หลงรักคุณหมอ พักหนึ่ง
มันนวดเลย
รักสุดป่วน กวนบาทา
รักแม่จ๋า หนูขอนะ ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมล่ะ คุณแม่ครับ
ตำนานรักพักบ้างนะ EP 1
รักคุณครูชูนิ้วกลาง
กูต้องยอมอ่ะ